กระทรวงศึกษาธิการเดินทางมายาวนาน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี นับตั้งแต่วันสถาปนากระทรวง เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ที่ได้ยกฐานะกรมธรรมการ เป็นกระทรวงธรรมการ จนกระทั่งปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้ย้ายมาอยู่ที่วังจันทร์เกษม และเปลี่ยนชื่อกระทรวงธรรมการ เป็นกระทรวงศึกษาธิการจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กระทรวงศึกษาธิการมีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง พัฒนา เพื่อสร้างรากฐานให้กับการศึกษาไทย และยังคงก้าวต่อไปในยุคพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งผลักดัน สานต่อนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น แก้ไขปัญหาหนี้สินครู จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ ยกเลิกครูเวร จัดหานักการภารโรง ปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน จ้างครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เรียนฟรีมีงานทำ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ระบบการแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต จัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ จัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ อาหารกลางวันโรงเรียนขยายโอกาส สุขาดีมีความสุข การศึกษาเท่าเทียม นำ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ด้วยหลักการการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ตามแนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ที่มุ่งสร้างการศึกษาเท่าเทียม ผ่านเครือข่ายการศึกษา ต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับให้ทันสมัย ได้มาตรฐานสากล ภายใต้แนวคิด ปฏิวัติการศึกษาแก้ปัญหาประเทศ เพื่อพัฒนาให้คนไทยทุกคนในทุกช่วงวัย ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ นำพาชาติไทยให้เจริญก้าวหน้า และแข่งขันได้ในเวทีโลก